มาครับ วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านตอนแลงๆ เย็นวันพฤหัสบดี วันนี้มาตำบักหุ่งเนาะ มาตำบักหุ่งครับ แซ่บๆ กัน ทักทายร่วมทางเก่า สำหรับชาวครีเอเตอร์ เห็นคลิปเพื่อนไม่เลื่อนผ่าน ส้มตำกันเลยพี่น้อง ลุยครับนะ อันดับแรก เฮาสิใส่มะเขือเล่น ใส่ไปพี่น้อง เขือเล่นหน่อย ใส่ลงไปพี่น้องนะ ขออนุญาตเอาช้อนขวดนะพี่น้องนะ ขออนุญาตเอาช้อนขวดนิดนึง เอาดิ ปาดเรียบร้อยพี่น้อง ปาดเป็นตอนเป็นตอนเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้เฮาได้ตำบักหุ่ง เนี่ย มันก็วางไว้ก่อนพี่น้อง เอาเฮ็ดให้มันแตกก่อนพี่น้อง ทำให้มันแตกก่อนแล้วก็ใส่มะนาวลงไป มะนาว ใส่มะนาวไปอีกพี่น้อง มะนาวไม่พอ ใส่อีกสองเปียง สามเปียง ตามใจชอบพี่น้อง บ่มีสูตรสำเร็จพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป น้ำปลาร้าหมดแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร เราเตรียมมาอีกขวดหนึ่งครับเนาะ คันได้กินส้มตำก็ต้องรู้จักเตรียมวัตถุดิบไว้ให้เพียงพอกับการตำบักหุ่งพี่น้อง นะครับ เราใส่ปลาร้าไปหนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนนะ ใส่ไปพี่น้อง แล้วก็หยอดน้ำกระเทียมดองนิดนึงพี่น้อง เพื่อให้น้ำไหล น้ำไหลจักหน่อย แล้วก็พริกช็อต พริกช็อตลงไป ปื๊ด นิดนึง ที่ขาดไม่ได้ สูตรสำเร็จคืออร่อยคือตรงนี้แหละนะ ขาดบ่ได้แน่นอน คันขาดตรงนี้ไปบ่มีความแซ่บในชีวิตจิตใจเลยนะ ใส่ผงนัว บ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อย บ่ใส่เลยก็บ่แซ่บพี่น้อง เออ มันสร้างว่า <laughs> เอ้ย คนเฮาชีวิตเฮานี่เนาะ เป็นชีวิตเฮาอยู่กับตำบักหุ่ง อยู่กับตำบักแตง ตำบักถั่วมาแต่เกิดพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บ เฮ็ดจั่งใดก็นัว ว้า ได้การพี่น้องเนาะ ขออนุญาตซิมเลยพี่น้องเนาะ บ้า อะไรจะอร่อยขนาดนี้พี่น้องเนาะ ใส่ความเปรี้ยวนิดนึงเนาะ ยังบ่สมปานใด เดี๋ยวปลาแดกนิดนึง ผงนัวนิดนึงพี่น้อง ผงนัวนี่หยอดสองเทื่อพอพี่น้อง คันหยอดเกินสองเทื่อหวานแท้ๆ มาครับ มา มาเนี่ย โอ้ย ขออนุญาตตำมะละกอกินมันนี่แซ่บๆ กัน นี่ครับ ตำบักหุ่งก็ซื้อมา ซื้อแบบสำเร็จมา ฝานเรียบร้อยพี่น้อง มันเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปพี่น้อง เพื่อแซ่บเฮาก็ใส่หมดเลยพี่น้องเนาะ แต่ว่าหากแซ่บแน่นอนมื้อนี้ เบิ่งท่ามื้อนี้คงคืออยากตำบักหุ่งพี่น้องเนี่ย โอ้ แซ่บพี่น้องแซ่บ มาครับมา ทักทายหาผู้ร่วมทางชาวครีเอเตอร์กันทุกคนทุกคนก็เห็นคลิปเพื่อนไปเลื่อนผ่าน ทักทายส่งกำลังใจให้กัน สำหรับพ่อค้าแม่ขาย หรือว่าหนุ่มสาวโรงงานก็ดี หนุ่มสาวเกษตรกรก็ดีพี่น้อง มากินตำบักหุ่งนะจ๊ะก่อน สำหรับท่านใดที่อยากกินตำบักหุ่งฝีมือนะจ๊ะ มากินเลย ยินดีต้อนรับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกเพศทุกวัย หรือว่าเฒ่าก็ซ่าง อายุน้อยก็ซ่าง ยินดีต้อนรับหมด สำหรับบ้านนะจ๊ะ บ้านนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับทุกคนครับเนาะ นะจ๊ะเป็นคนอีสานพี่น้องเนาะ คนอีสานเฮ็ดหยังก็แซ่บพี่น้องเนาะ ว่าตำบักหุ่ง ว่าสิลาบหมู ลาบเนื้อ ลาบไก่ ลาบปลา แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ยครับ แซ่บคักแซ่บแน่คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มีหยังเกินแซ่บ เพราะคำว่าคนอีสานพี่น้อง อีสานทำอะไรก็อร่อยพี่น้องเนาะ แม่นบ่พี่น้อง
แม่น
แม่นแล้วนะ เสียงตอบรับแม่นแล้ว ครับพี่น้องเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หอมปลาร้า มาพี่น้องมา เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงขวดโคกพี่น้อง ขวดจังยางแฮง เอาไปว่าย่านโคกสอดนะพี่น้องเอ้ย ขวดแฮงไหน <laughs> มันสั่งว่าแล้วนะ ขวดไปขวดมาโคกสอดซะพี่น้องเอ้ยครับ นี่ครับ แม่นไผว่าเป็นตาแซ่บบ่ แต่ว่านะจ๊ะบ่ใส่พริกเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอโทษอภัยหลายๆ กินแบบบ่ใส่พริกนะจ๊ะก็มักๆ อยู่ บ่แสบท้องดี สำหรับมื้อนี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย มากินด้วยกัน ลงจบท้าย เห็นคลิปเพื่อนไม่เลื่อนผ่านแน่นอนชัวร์ บ้านนะจ๊ะยินดีต้อนรับเสมอ มากินด้วยกันครับ